ครับให้ดูบรรยากาศเช้านี้นะครับ ดูผักให้ดูเช้านี้แล้วก็ดูสภาพบรรยากาศ หมอก นะครับดูหมอก เช้านี้นะครับ น่าจะเข้าหนาวเต็มร้อยแล้วนะครับ มี อากาศน่าจะเปลี่ยนเป็น บรรยากาศหน้าหนาวโดยสมบูรณ์นะครับ ออกพรรษาเสร็จก็ เข้าหน้าหนาวทันทีนะครับ นี่คือสภาพผัก ในช่วงนี้ต้นเล็ก โตไม่ทันนะครับ โตไม่ค่อยทัน ไม่ค่อยมีแดด หมอก หมอกค่อนข้างเยอะ นี้ เลสทนร้อนจะออกแดงหน่อย เดี๋ยวไปดูวิว ป่าสะบัว วิวของบรรยากาศของหมอก <coughs> ดูบรรยากาศหมอก หมอกก็จะ คุม น่าจะทุกพื้นที่นะครับ หมอกจะหายก็เมื่อแดดออกนะครับ พอเจอแดดเจอความร้อนก็ ละลายหมอกไปโดยอัตโนมัติเรื่องของธรรมชาติ เดี๋ยวเรามาดู สภาพหมอกจะคลุมหมดนะครับ คลุมหมดทุก ทุกที่นะครับวันนี้บรรยากาศของหมอก มีทุกที่เลยครับ เต็มเลยนะครับ ป่าผักให้ดูข้างล่างก็คลุมหมดครับ ให้ท่านชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศของหมอกที่คลุมพื้นที่ทั้งหมดนะครับ เช้านี้นะครับ โอเคครับ